วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคคนคนที่เพิ่งเล่น จูสือที่เล่นครั้งแรกนี่ผมจะสอนทาง ถ้าเกิดเล่นเกมเป็นโกโจ ถ้าเกิดเราสร้างห้องวีเราสามารถปรับแสงได้นะ ถ้าเข้าสู่ของโกโจคือ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะรับแรงเป็นโกโจ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวบั๊ก ได้กัน ถ้าเกิดผมบอกกับมัวนี่ โกโจมันจะเป็นอย่างนี้ นะเอาไปก่อน มันไม่ได้อะ เฮ้ย ผมต้องปิดล็อกกูดาวก่อน เอาใหม่ก่อนโกโจสามารถมาเสียงกับมี่เลยว่ะ หนึ่งแล้วเมียหนึ่งแล้ว อืม นี่นะถ้าเกิดทำนี้ ถ้าเกิดน้ำสุกมันจะมีเสียงเพลงนะทุกคนขอละครน้ำยกกะ แล้วส่งของโกโจก็หมดละ เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด ที่ผมก็จะบอกอีกแค่หนึ่งนะคือถ้าเกิดจะใช้นะปล่อยมันเล่นมาก่อนแล้วก็จะไปตั้งกระต่ายก่อน เสกตัมมี่เลย ไม่ทำแบบนี้ มันจะกลายเป็นสีม่วง แล้วจบแล้วก็ ปิดกลับไปก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้ว ตัวนี้ มันเป็นตัวนี้มั้ง ใช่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  แล้วผมจะสอนคลิปมาสองตัว ถ้าเกิดเข้ากับแบบนี้แล้วเรากดอันนี้ แล้วก็จะมั่นกับแปลงร่าง มันหมดเอาจริงได้ โอเคปิดตัว ต่อไปก็เป็น เออหมวลากา ถ้าเกิดเราทำแบบนี้เราอาจจะทำบั๊กไข่ตัวเรื่อยนะคนเขาเห็นรูปดาวนี่มะ กดนี่รัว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  เอ้ยเปิดนกคุดาก่อน ไม่ได้ ก่อนนะอยู่นะ นี่นี่ ถ้าเกิดทำเรื่อยมันจะหายตัว หายหายหายสิหายสิหายสิ นี่ถ้าเกิดทำถูกมันจะหายตัวแต่มันจะเห็นหน้าตาและชื่อมันก็ไม่เห็นแนะนำให้หันหน้าใส่กำแพงและถ้าเกิดใครมาก็ เขาก็เป็นส่วนอันนี้คือเป็นยู เดี๋ยวลืม อึ๊บ โอเค ถ้าเกิดตรงนี้เกิดรูปดาวมันจะสามารถติดได้ด้วยนะแต่เป็นถือที่เขาจะโยนทิ้ง เซิร์ฟเวอร์วิ่งเร็วกว่า เดี๋ยวนะนึง เดี๋ยวให้มันวิ่งเร็วแซงซื้อนรกถ้าเกิดรูปดาวเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคน ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดตัวที่โกงตัวนี้เกมน่าจะเป็นตัวนี้สีแขน แล้วถ้าเกิดเราอีกละ ถ้าเกิดเรากดคิวอันตีมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นการฆ่ายกแมปเลย อย่างนั้นไม่รู้ ถ้าเกิดจะให้เกียนก็ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ และต่อไปเป็นตัวที่โกงที่สุดเกมที่ตัวที่อึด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  มันจะเป็นตัวที่สามนะที่ผมจะสอนทำ ปึ๊บ เปิดนกกูดาวเลย มันงงไป นี่ถ้าเกิดทำถูกมันจะเป็นแบบนี้นะมันก็จะไม่มีวันตาย แล้วตรงมันยังว่า แล้วหน้ามันระวัง แล้วคลิปต่อไปแล้วคลิปก็จบแล้วคนบาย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 